ในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงวิธีการรีเซ็ต iPhone โดยใช้ ReiBoot คุณสามารถทำได้เมื่อคุณต้องการ เพียงเชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ เลือกใช้สายเคเบิลเดิมเพื่อการเชื่อมต่อที่เสถียร จากนั้นเปิด ReiBoot เลือกคุณลักษณะการรีเซ็ตด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว และทำการรีเซ็ตด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว การดำเนินการนี้จะรีเซ็ตโทรศัพท์ของคุณเป็นค่าเริ่มต้น นี่สามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆได้ หากโทรศัพท์ของคุณมีปัญหาบางอย่างที่คุณต้องการคืนค่า คุณสามารถรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานด้วยการใช้ ReiBoot ได้ เพียงดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ที่คุณต้องการสำหรับ iPhone ของคุณ และกู้คืนบน iPhone ของคุณ จากนั้นโทรศัพท์ของคุณจะถูกรีเซ็ตเป็นเวอร์ชันที่คุณต้องการ มันง่ายและมีประสิทธิผล ที่ Tenorshare เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ประสบการณ์ iOS ของคุณราบรื่น และสนุกสนานยิ่งขึ้น ขอบคุณที่เลือก ReiBoot เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ของคุณในการซ่อมแซมและจัดการ iOS พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ